จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูแล่มพบกับอาร์เซนอลฟูแล่มเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับพวกเขาชนะถึง สาม เกมด้วยกันเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะทางด้านของไบรตันไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่ทางฝั่งของฟูแล่มนะครับตอนนี้ขยับตัวเองอยู่อันดับที่ หก นะครับผมมี ยี่สิบสอง คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆเลยนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยสะดุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะมา สี่ เกมรวดแล้วนะครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะกับชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นอาร์เซนอลก็ยังมีปะปายนะครับแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบแต่อย่างใดณเวลานี้อาร์เซนอลขยับตัวเองอยู่อันดับที่ สามนะครับผมมี ยี่สิบแปด คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นอาร์เซนอลที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมชนะ สอง จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ฟูแล่มชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าอาร์เซนอลอาร์เซนอลหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลณเวลานี้เกินห้ามใจเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าว่าฟูแล่มสิ่งที่น่าสนใจก็คือพวกเขาแกร่งในบ้านสุดๆในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยดังนั้นดูจะไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลที่จะสามารถบุกมาชนะฟูแล่มได้ในเกมนัดนี้นะครับดังนั้นคู่นี้เชื่อว่ามีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงเชียร์ไปที่ฟูแล่มคิดว่าน่าจะสามารถยันทางฝั่งของอาร์เซนอลไปได้ครับไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับผมฟิออเรนติน่าพบกับกายารี่นะครับฟิออเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังอ่าห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆเลยนะครับแต่พวกเขาเมื่ออ่าเมื่อสัปดาห์ก่อนจบอ่าเขาเรียกว่าแข่งไม่จบนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอ่าล้มอ่าล้มสลบมีหมดสติไปนั่นเองนะครับทำให้เกมที่เจอกับอินเตอร์มิลานนั้นต้องถูกอ่าเขาเรียกว่าระงับหยุดการแข่งขันไปชั่วคราวแล้วก็ต้องไป rematch กันใหม่นะครับแล้วก็กลับมาในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งจะลงในศึกโคปาอิตาเลียนะครับพวกเขาพลาดท่าแพ้ต่อเอมโปลีนะครับจากการดวลจุดโทษในจากการดวลจุดโทษนะครับผมจากช่วง เก้าสิบ นาทีเนี่ยเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง แล้วก็แพ้เอมโปลีในการดวลจุดโทษนั่นเองนะครับขออภัยพูดวนไปวนมานะครับผมซึ่งตอนนี้ฟิออเรนติน่านะครับผมอยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนนะครับผมมี ยี่สิบแปด คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของกายารี่ ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ข้องแต่เพิ่งมาดีในระยะหลังๆนะครับพวกเขาแพ้ถึง สอง เกมด้วยกันและตอนนี้ไม่แพ้ใครมา สาม เกมติดต่อกันแบ่งเป็นเสมอ สอง เกมแล้วก็ชนะไป หนึ่ง เกมเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านบุกไปอ่าเปิดบ้านชนะเวโรนาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ทางฝั่งของกายารี่ณเวลานี้นะครับผมอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนมี สิบสี่ คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นฟิออเรนติน่าที่เหนือกว่ามากมายนะครับผมชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของกายารี่ไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าฟิออเรนติน่าหนึ่งสกอร์ไม่ถ้าไม่เสียต้องไปถึง สอง สกอร์ด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟิออนั้นค่อนข้างจะดูดีในระยะหลังๆเลยนะครับผมแม้ว่าจะมาสะดุดในเกมนัดล่าสุดก็ตามแต่แต่ก็ยังดูดีกว่าทางฝั่งของกายารี่แต่ว่าของกายารี่นะก็ต้องบอกว่าพวกเขาดูจากการเล่นของเขาในระยะหลังๆก็ดูจะเจียมเนื้อเจียมตัวและก็มักจะเก็บผลการแข่งขันได้ด้วยอีกต่างหากนะครับเพราะนั้นคู่นี้ มีโอกาสนะครับที่จะสะดุดเสมอก็เป็นได้สำหรับฟิออเรนติน่าเชียร์ไปที่กาญารี่คิดว่าน่าจะสามารถบุกไปยันได้ครับไปกันที่ศึกลาลีกาสเปนนะครับผมคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาพบกับบียาร์เรอัลครับแอตเลติกบิลเบาเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมสุดๆนะครับพวกเขาสะดุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะมา สี่ เกมรวดเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับบิลเบาตอนนี้ขยับตัวเองอยู่อันดับที่ สี่ นะครับผมมี ยี่สิบเก้า คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของบียาร์เรอัลนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้น แล้วก็ไม่ชนะใครมาสองเกมสามเกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดในศึกลาลีกาสเปนก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับจิโรนาไป สอง ประตูต่อ สอง โดยที่ทางฝั่งของบียาร์เรอัลณเวลานี้นะครับผมอยู่อันดับที่ ห้า มี ยี่สิบหก คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางฝั่งบิลเบาที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมชนะ สอง จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของบียาร์เรอัลชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้น้องว่าบิลเบาบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของบิลเบาณเวลานี้ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พวกเขาได้เล่นในบ้านด้วย ดูจะมีความมั่นใจสุดๆส่วนทางฝั่งของบียาร์เรอัลนั้น ดูในระยะหลังๆนะครับมีการสะดุดค่อนข้างจะบ่อยนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้ดูโอกาสแล้วบิลเบามีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับเชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบาได้เลยนะครับสามตัวที่วันนี้ผมจะแตงท็อปโฟร์ชอบเลยนะครับผมก็มีฟูแล่มกายาลี่และก็แอตเลติกบิลเบาครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ